ความปลอดภัยในการใช้เครื่องมือช่าง วันนี้เรามาดูกันว่าเราควรปฏิบัติอย่างไร การสวมใส่อุปกรณ์ป้องกัน P หนึ่ง หมวกนิรภัย สอง ถุงมือ สาม รองเท้าเซฟตี้ สี่ แว่นตา เนื่องจากในการปฏิบัติงานช่างเราควรสวมอุปกรณ์นิรภัยเพื่อป้องกันอันตรายที่เกิดจากเครื่องมือช่าง ต่อมาคือระวังการเกิดอุบัติเหตุ หนึ่ง การไม่ใช้เครื่องมือผิดวิธีเช่น การนำเอาไขควงไปงัดไม้ หรือนำไปใช้แทนสิ่ว สอง การจัดวางเครื่องมือไม่เป็นระเบียบ เพราะหากเราไม่จัดวางเครื่องมือให้เป็นระเบียบ หรือวางกระจัดกระจายอาจจะทำให้เราเพื่อนร่วมงานสะดุดล้มได้ บทสรุป หากเราทำตามกฎความปลอดภัยเพื่อการทำงานที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ